พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเดิกเดิกขอนผู้สาวนอนแก่สินห่มป๋าหอดนมฮื้อเสียน้อยบ่เย็นจ้อยบ่อีแม่เอ้ย <laughs> เดิกแล้วพี่น้องเดิกแล้วห้าทุ่ม ห้าสิบนาทีอีกสิบนาทีจะหกทุ่มครับผม <laughs> กราบสวัสดียามเดึกครับผมตื่นตื่นขึ้นมาฟังค่อยเบาก่อน <laughs> แล้วจังนอนต่อมื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเลาะไปเลาะในเมืองเลยไปเลาะดำถนนหนทางครับผมไปเลาะช่วงเคอร์ฟิวช่วงนี้เคอร์ฟิวอยู่ดิห้าทุ่มถึงตีสามไม่ให้ออกจากเคหสถานถ้าออกจากเฮียนจากซานถูกจับปรับด้วยนะ <laughs> แต่มื้อนี้ค่อยจะลอยไป <laughs> อย่าเว้าดังเด้อตำรวจสิได้ยินเด้อ <laughs> สิลอยพาไปเบิ่งตลาดตะลีสิลอยไปเบิ่งถนนหนทางได้เมียงเลยว่าในภาวะที่ข้าเจ้างดออกจากเฮียนจากซานในภาวะที่ในภาวะที่เคอร์ฟิวเนี่ยอันถนนหนทางในเมียงเลยเฮานี่มันสิเป็นจังได๋มันสิมีรถพอคันสองคันบ่หรือมันสิมีดปันบักห้อยไข่หรือมันสิเป็นมีดปันพี่โคกพี่ปาสะมันจะเป็นลักษณะอย่างไรอย่าพลาดตามอึ่งมาอึ่งจะพาไป <laughs> อันนี้ ผมยืนอยู่ถึงชั้นสี่ของ โรงพยาบาลเลยครับตึกส่งอาพาธครับผมสิแน่ลงไปข้างล่างนั้นข้างล่างเนี่ยช่วงเคอร์ฟิวสิบหกทุ่มแล้วนะถนนในเงียบมากบ่มีจักคันเลยครับผม <laughs> อันนี้ขนาดโรงพยาบาลนี่นะแต่ว่าประมาณหกทุ่มนิดๆนี่รถก็จะเริ่มเข้ามาหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เราเปลี่ยนผัดกันนะครับคนลงเวรบ่ายเพิ่นกสิออกคนขึ้นเวรดึกเพิ่นกสิเข้ามาก็สิมีรถบ้างปะปายแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเฉพาะรถของเจ้าหน้าที่ ในที่ทำงานในเขาเอิ้นว่าเป็นอย่างก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่เพิ่นอนุญาตให้ออกช่วงเคอร์ฟิวได้และก็สิมีรถผู้ป่วยเนาะนิดหน่อยอันนี้ขนาดบริเวณหน้าโรงพยาบาลนะครับผมยังเงียบขนาดนี้ <laughs> ถึงถ้าเป็นเส้นอื่นสิเงียบขนาดไหนก็ว่าปั่นโคกที่ปะลอกคนเดียว ที่บอกว่าผมหลอยตำรวจออกมาช่วงเคอร์ฟิวนะความจริงผมไม่ได้หลอยนะครับผมมารับมารับเนี่ยมาทางพี่ครับตากงผมมารับภรรยาผมครับ <laughs> ภรรยาผมทำงานอยู่โรงพยาบาลครับผมผมไม่ได้ออกผิดกฎหมายนะครับบางคนเบิงเบิงซากแรกสิว่าโอ้เสียงอึงนี่ออกไปนอกเขตสถานผิดกฎหมายมีใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับผมให้ออกมารับเมียได้ <laughs> แล้วเราก็จะพากันพากันขี่รถกลับบ้านแล้วก็จะถ่ายให้ดูถนนว่ามันวังเวงขนาดไหน ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งออกมาช่วงนี้โควิดมันระบาดครับผม ผมขนาดอยู่ด้วยกันยังใส่ผ้าปิดปากเลยนะครับผม <laughs> เจ้าขุบยิ้มเนี่ย ขึ้นลิฟต์ครับเอาที่กลับแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณตากล้องครับขอบ ตรงนี้บริเวณสี่แยก ไฟแดงโรงพยาบาลเลยหรือว่าสี่แยกไฟแดงสระกลางนะครับ ไฟเขียวผ่านได้ <laughs> สิพา ขี่รถอ้อม ปกติตำรวจกสิตรวจด่านนี่แหละ ตอนนี้อยู่บนถนนมณีวันนะครับ รถเงียบมาก ถนนเงียบมากก็มีรถพอคัน ไฟแดงไฟเขียวบ่ต้องติดก็ได้วะบ่มีรถปันเนี่ย <laughs> ทางหน้าเป็นไฟแดงไฟแดงบขสครับผม เราจะไปเลี้ยวตรงไฟแดงบขส ตอนนี้เข้ามาในบขส บขสก็เงียบเงียบ <laughs> เพราะว่ารถแล่นบ่ได้แท้เนาะเพิ่นให้แล่นตีสามพอจังออกได้ ห้าทุ่มถึงตีสามนี่ห้ามออก คันสิออกก่อนห้าทุ่ม ออกทุ่มหนึ่งออกสองทุ่มก็บ่ฮอดแท้แล้วเนาะกรุงเทพอะ คันเพิ่นสิออกเพิ่นก็ต้องออกตีสามบัดเดียว อันนี้คือภายในบขส เงียบเบิด บ่มีรถทัวร์คันใดแล่น บ่ว่าแต่รถทัวร์รถส่วนตัวก็บ่มี นี่เป็นบรรยากาศในบขสจังหวัดเลยครับผม อันนี้เราก็สิออกไป ตลาดแหล่งมันติว นี่ตลาดตลาดแหล่งมันติว บ่ทันมีพ่อค้าแม่ค้าให้ดอก จะบ่มาเที่ย มาบ่ได้แท้แล้วบ่ถึงเวลา <laughs> เลี้ยวซ้ายไปถนนเจริญรัตน์ติ เห็นหอนาฬิกาบ่ลุง แน่ใส่หอนาฬิกาเนี่ย อาจสิถ่ายออกมาอาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะแต่ว่าความจริงแล้วหอนาฬิกานี้ยามกลางคืนจะสวยงามมากครับผม เพิ่งสร้างเสร็จ มันสร้างเสร็จปีหกสองนี่ติสร้างเสร็จปีกายนี่ติหอนาฬิกานะ ข้างบนนี้จะประดิษฐานพระบางเมืองเลยหรือว่าพระบางสายขาว ปางห้ามสมุทรนะครับ เดี๋ยวยามมื้อเวียนเราสิมาถ่ายให้เบิ่งเราสิมาถ่ายหอนาฬิกาให้เบิ่ง ต่อไปก็สิเป็นไปรษณีย์ ไปรษณีย์นี่เด้อ ถ้าแม่นมือเข้าเจ้ามาเอาลอตเตอรี่เด้อคนหลายหลาย มองจอดรถก็บ่พอแนวนี่นะ มือเข้ามาเอาลอตเตอรี่กับวันที่ห้าทุกวันที่ห้าและทุกวันที่ยี่ทุกวันที่ยี่สิบของเดือน เขาเจ้าสิมารับ นี่นะรับลอตเตอรี่อยู่ไปรษณีย์เนี่ยนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศลอตเตอรี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม อันนี้ถ่ายบรรยากาศเคอร์ฟิวไปก่อน ทางซ้ายมือก็สิเป็นเทศบาลเนาะ เป็นสะพานแขวนครับสะพานแขวน สะพานแขวนนี่ถ่ายรูปมาก็สิงามงามดีนะแต่ถ่ายแต่มันเอาขี่รถถ่ายเนาะ ก็เลยบ่ค่อยเห็นหงเฮงแซงปานใด จอดถ่ายกับอะไรเลยนะตำรวจบ่ให้ออกจากนอกเคหสถาน <laughs> อันนี้เราขี่รถกลับบ้านครับผมขี่รถกลับบ้านก็เลยเก็บบรรยากาศช่วงเคอร์ฟิวมาฝาก นี่ก็หน้าอาชีวะ ตรงไปก็สิเป็น ตลาดโตลุงเนาะ อันนี้ก็เป็น เป็นสสอก่อนเป็นโรงพยาบาลสาธารณสุขเออบ่แม่นโรงพยาบาลสาธารณสุขกุดป่องเนาะสาขากุดป่องโรงพยาบาลเลยสาขากุดป่อง แล้วก็เป็นใจสดชื่น เงียบวังเวง ใช่ตัวจังหวัดไหมเนี่ยหรือว่าโคกปีภาษา <laughs> เงียบคักเงียบแน่ ดีแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าเฝ้าออกไปได้เทีย ให้โควิดมันเงียบคักๆก่อน ความจริงโควิดจังหวัดเลยเราก็เงียบมาเดือนกว่าๆแล้ว ของประเทศไทยก็เงียบมาเกือบเดือนแล้วที่ยอดมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นยอดจาก จากคนต่างประเทศมาอันนี้บริเวณสี่แยกสี่แยกตลาดโต้รุ่งนะครับผม ปกตินี้ ปกตินี้พ่อค้าแม่ค้าก็สิมาบึ้มคึมค่ำคึมค่ำแล้วป่านนี้นะแต่ตอนนี้ไม่ให้มาตีสามถ้าจะมาตีสามถึงจะมาได้ ตรงไปก็สิเป็นโรงเรียนศรีสะอาดครับผม นี่เป็นสี่แยกไทยประกันชีวิตครับผม สี่แยกไฟแดงไฟกระพริบ เพราะว่าไม่มีรถ ว่ามีรถแท้เนาะแต่ละเส้นก็ได้ นี่ก็สิเป็นแถวคลินิกหมอตา หมออัมพร ก็แถวลอตเตอรี่แม่เป็ดนะ วันนี้หังสิเลี้ยวขวาเดี๋ยวฮอนนี้เอาสิเลี้ยวขวา มองหัวมุมนี้ก็สิเป็นชุมสายเป็น เป็นบริษัท ที โอ ที นะ เป็นเอิ้นว่าอย่างละโทรศัพท์จังหวัดเลยนะองค์การโทรศัพท์ที่ เลี้ยวขวาไปนี่ก็สิเป็นเอสมอเตอร์เซล ตรงไปก็จะเป็นวงเวียน วงเวียนน้ำพุ แต่น้ำพุปิดแล้วเด็กป่านนี้บ่เปิดเดี๋ยวจักสิเปิดให้ไปเบิ่ง <laughs> ซ้ายมือก็สิเป็นธกสครับผม เงียบมาก แต่ละเส้น เงียบจริงๆ อันนี้เป็นเส้นหน้าสอทวีพันธ์ หน้าสอใน ปกตินี่ถนนเส้นนี้สิติดติดเด้อเพราะว่ารถเข้ารถออกสอทวีพันธ์สโตยามเมื่อเว้นนะ ยามเมื่อคืนนี้บ่มีรถจักคันมิดอิ่มซิมโอ้ เลี้ยวซ้ายไปถนนรวมใจเด้อ อันนี้สี่แยกนี้แต่ก่อนเอิ้นว่าสี่แยกเมืองเลยคันละแลบสิมีร้านถ่ายรูป เมืองเลยคันละแลบตอนนี้เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วเพิ่นเลิกกิจการแล้ว อันนี้ถนนร่วมใจ ร้านสีธรรม ถนนร่วมใจก็ไม่มีรถ มีแต่หมาย่างอยู่ตัวหนึ่งแล่นอยู่ตัวหนึ่ง ก็จะมีโรงเรียนอนุบาลเลยแถวนี้นะ มีห้างผู้หลวงมีเลยประดับยนต์ แต่ไม่มีรถเลย มีอยู่รถนะมีแต่รถจอดบ่มีรถแล่น นี่สี่แยกไฟแดงพูนสิริ สร้างเหียนสร้างสารมาร้านพูนสิริเด้อเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ค่อย <laughs> ฮอดบ้านแล้วบัดนี้นะ <laughs> ตีหนึ่งกว่าๆแล้วอยากนอนจัง <laughs> พาพี่พาน้องเลาะเบิงเคอร์ฟิวยามมื้อคืนยามเลาะเบิงถนนหนทางเมืองเลยเที่ยวเมืองเลยยามมื้อคืนเงียบเงียบเนาะช่วงโควิดนะฉะนั้นแล้วกาจะพากันออกจากเฮียนจากศาลเพิ่นบ่ให้ออกก็อย่าออกพี่น้องเอ๋ยเคอร์ฟิวตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงตีสามช่วงนี้ให้อยู่เฮียนอยู่ศาลเด้อให้โควิดเงียบก่อนเพิ่นก็สิคอยปลดล็อกไปดอกพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าการนั้นละหลายมื้อหลายเว้นเติบแล้วประเทศไทยก็ได้บ่มีโควิดนั้นมันมีก็มาจากทางต่างประเทศเพิ่นเดินทางมาจากต่างประเทศแต่เพิ่นก็มีการกักกันบริเวณดีอยู่สำหรับจังหวัดเลยนี่ที่สองเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วบ่ทันมีโควิดนะดีใจนำเก่ง <laughs> ฮอดเวลาหลับเวลานอนแล้วมันสิลาพี่ลาน้องไปหลับไปนอนก่อนอันจังซี่ละผัวพยาบาลนะบ่ได้นอนง่ายก็พุ่นนะตีหนึ่งพุ่นนะตีหนึ่งกว่าจังสิได้นอนวันนี้มื้ออื่นเช้าก็ไปเฮ็ดงานเด็กนี่นะลำบากก็สิตายนี่ผัวพยาบาล <laughs> เขาว่าแสดงก็เขาได้ผัวครูนะเออเขาได้เขาได้เป็นได้เมียเป็นครูเขาเมียครูจะว่าไงนะเขาจะถามว่า ถ้าเมียครูก็สิว่าไม่เอาไม่ถูกเอาไหมว่าติไม่ถูกเอาไหมว่าติคันเมียประชาสัมพันธ์ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคันได้เมียพยาบาลก็สิว่า ล้างหรือยัง <laughs> ตอนนี้ล้างแล้วครับอาบน้ำแล้ว <laughs> นอนได้ลาพี่ลาน้องให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันสู้ผู้สู้คนปลอดภัยจากโรคภัยโรคาพยาธิโควิดก็ให้ไกลห่างเด้ออย่ามามอเด้อโดยเฉพาะจังหวัดเลยอย่ามามอเด้อผู้ใดไปขายลอตเตอรี่ทางอื่นทางอื่นกันระมัดระวังเด้อ <laughs> กลับมาบ้านมองได้เป็นตาเสียงก็อย่าสุบไปขายให้มีความสุขความเจริญกันสู้ผู้สู้คนกินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าเจ็บอย่าจนนอนกับนาราตรีสวัสดิ์ครับผม <laughs> ปิดไฟแม่